บีเป็นไร บีเป็นไร ใครเคยเป็นเหมือนผมบ้าง เวลาอยู่บ้านแฟนแม่งก็อยากให้พาออกไปเที่ยว พอออกไปเที่ยวมันก็บ่นว่าร้อน พอร้อนพาไปนั่งห้องแอร์มันก็บอกว่าเบื่อ พอเบื่อก็พาออกไปเล่นอะไรสนุกสนุกมันก็บอกว่าคนเยอะ พอถามว่าไปไหนดี มันก็บอกว่าไปไหนก็ได้ที่ยังไม่เคยไป พอได้ไปมันก็บ่นขี้เกียจเดิน อยากนอนดูหนังเพลินๆอยู่ที่บ้านนะบี บีพูดตอนใหม่ๆนะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้เลยครับ ไปไปมานกกลายร่างเป็นพญาครุฑเฉยเลยกลายร่างเก่งชิบหาย คนนะไม่ใช่พระสงฆ์จะได้ปลงได้ทุกอย่าง บีเขาทำงานเสร็จแล้วไปเที่ยวกัน
ชัวร์เปล่าแป๊บนึง
<laughs> บีไปเที่ยวกัน
ไปดิ
ไปกระบี่ไหม
ซ้ำอ่ะไปไปต่างต่างประเทศได้ไหมใกล้ๆนี้ไม่เอาแล้ว
งั้นไป แอล เอ เดี๋ยวเขาพาไปเล่นดิสนีย์แลนด์
แอล เอ อเมริกานั่งเครื่องเป็นวันเมื่อยไร้สาระ
งั้นบีก็เลือกเลย
อะไรเป็นผู้ชายนะไม่มีความเป็นผู้นำเลยแค่เรื่องความคิดแค่เนี้ยเป็นผู้นำไม่ได้บีก็ดูแลครอบครัวเราไม่ได้แล้ว ขี้เกียจไปไกลอ่ะไปมาเยอะแล้วปีนี้แม่งไปทัวร์ในต่างประเทศอ่ะเอางี้ด้วยไปใกล้ๆแค่เนี้ยพัทยาอยากไปเล่นการ์ตูนเน็ตเวิร์กพายาไปเที่ยวด้วย งั้นไปพัทยา
เนี่ยบางทีก็งงกับระบบความคิดแฟนกู ไม่รู้ว่ามันเป็นไบโพล่าหรือเปล่า เดี๋ยวก็หาว่ากูขี้งก แล้วก็วกกลับมาที่เดิม บางทริปนะ อยากไปตอนเช้า ซื้อตั๋วตอนสาย วางแผนตอนบ่าย เย็นแม่งบินเลย เอาแต่ใจเลเวลสิบแต่ถามว่ากูต้องไปไหมอืม ก็ต้องไปไง
บีเติมลมยางหรือยังอะ
ฮะเติมแล้ว
น้ำมันอะ
เติมแล้วเมื่อวานอะเต็มถังเลย
ต้องให้ถามต้องให้ถาม รู้จักเช็คหน่อยนี่ที่หลังพาไปเที่ยวนี่มันไปสบายๆนั่งสบายๆหน่อยได้ไหมไปใกล้ๆแค่เนี้ยพัทยาอย่าง
อ้าว แล้วบีจะไปไหนอะ
ซิดนีย์ นี่บี
ฮะ
ซินมึงเคยไปผับนี่ป่ะแม่งเข้าไม่ได้สักทีเลยกูเนี่ยอายุไม่ถึงเข้ายากมากเลย
ที่ไหนอีกอะ
กาดมันดุกาดมันดุ ตัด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 เออแต่ว่าไปมาเที่ยวกันแค่เนี้ยอยากจะพาเพื่อนมาด้วยนะคิดถึงเจ๊จอมอ่ะแต่ว่ามีที่เจ๊จอมที่ควรจะไปด้วยนะเหมาะกับเจ๊จอมมาก
ที่ไหนอีกอะ
คานคานคาน
เอออันนี้เหมาะกับเจ๊จอม
โอ้ยมึงอย่าว่าเจ๊จอมขึ้นคานนะมึงเขาเรียกว่าผู้เชี่ยวชาญด้านความโสด
ที่หลังอ่ะเขาชอบกินส้มตำบีต้องพาเขาไปเมืองนี้เลยเว้ย
พัทยาเหรอก็นี่ไงก็พามาแล้วนี่ไง
ไม่ใช่ มะละกอ
โอ้มะละกาไหมล่ะ
เฮ้ยทำไมรถมันติดจังวะเหี้ยไม่ขยับเลย
ว่ารถชนแน่ๆ
กูก็ว่างั้นแหละเดี๋ยวนี้ขามาครั้งก่อนนะไอ้เหี้ยขับอยู่เฉยๆก็จะพุ่งมาชนนี่ขนาดเราอยู่แบบถูกที่ถูกเลนนะอันตรายคนขับไม่ค่อยมีสติเล่นแต่มือถือโอ้ยน่ากลัวดีนะรถเรามีประกันเนี่ยถ้าไม่มีประกันนะไอ้เหี้ยยับโหน่ากลัวชิบหายเวลาโดนชนเนี่ยแพงนะค่าซ่อมเนี่ย
เชี่ย ประกัน
ทำไม
ประกันหมดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว
เอ้า แล้วมันไม่ต่อ
เขาลืม
อีกแล้วมึงเคยจำอะไรได้ไหมเนี่ยฮะไว้เคยจำอะไรได้ไหมเนี่ยงั้นโทรหาพี่เลเลยพี่เลขายประกันอันนี้อยู่ใช่ไหม
เออเฮ้ยใช่เหรอเออโอเคดีเลยเออเออเออโอเคเฮ้ยบีไอเลมันบอกไม่ต้องไปรอแล้วสามารถซื้อผ่านเว็บได้เลยสมัยเนี้ยมันซื้อประกันรถอ่ะผ่านเว็บได้แล้วซื้อตอนนี้ได้เลยเดี๋ยวเขาซื้อเลย
ตอนนี้เนี่ยนะ
เออ
Yes, alright.
นี่เลยเข้าเว็บอู้หู ดอท ไอ โอ อย่างเราอ่ะต้องเลือกประกันชั้นหนึ่งรถปีอะไร
สองพันสิบเจ็ด
สองพันสิบเจ็ด เออแล้วก็เลือกยี่ห้อรถไปแล้วบีก็เลือกรุ่นของรถยนต์นี่เสร็จแล้วมันก็มีแบบประกันออกมาให้เราเลือกเพียบเลยสามารถเปรียบเทียบกันได้ด้วย
เสียงดัง
โอ้โหตินมึงดูดิ
โห มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่เดี๋ยวนี้แม่งไปไกลแล้วเทคโนโลยีโอ้โหสมชื่อว่ะอย่างกับจองที่พักออนไลน์มีราคามีทุนประกันมีอะไรบอกครบ
เออง่ายไปหมดเลยอะ
โอ้
ก็แน่ดิเนี่ยเทียบราคากันให้ดูได้จะๆเลยเฮ้ยเหี้ยในเนี้ยถูกกว่าที่ซื้อปีที่แล้วเยอะเลยแถมผ่อนได้ทั้งเงินสดและบัตรเครดิตด้วย
ป๊าดเอานี้แหละราคาดีเลิศซ่อมห้างด้วยจัด
เอาอันนี้ใช่ป่ะ
เออ
ได้ซื้อเลยเสร็จแล้ว
ฮะเสร็จแล้วเหรอโอ้โห
เนี่ยคุ้มครองทันทีเลยนะ
เกินไปเกินเหตุนะเกินเหตุเกินเหตุเกินเหตุแล้ว
รวดเร็วใช่ไหมล่ะ
เออ
เออแต่บีในอู้หู ดอท ไอ โอ อ่ะเขามีประกันการเดินทางด้วยนะ
ซินมันมีประกันการเดินทางด้วยว่ะที่ปลายปีนี้เราจะไปเที่ยวกันอยู่พอดีโอ๊ยงั้นเอาวันนี้แหละอีเหี้ยไวเกินตามไม่ทัน
ง่ายทุกอย่างเลย
ไวปะล่ะ
ไวมาก
ไวเหมือนความแรดของบีอะไวเหมือนความแรดของบีอะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
Burning the bridge that keeps us.